ในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะตอนนี้มีผู้ใช้ผลิตภัณฑ์จริงมายืนยันให้ท่านได้ได้เห็นนะคะเราการันตีแน่นอนได้ผลผลผลิตเพิ่มขึ้นมากแน่นอนแล้วมากที่สุดด้วยนะคะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์เฮอร์บากรีนด้วยนะคะคุณไพฑูรย์สนิทนวลค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมพักชมโฆษณาสักครู่หนึ่งนะคะช่วงหน้าค่ะเราจะมีตัวอย่างผู้ใช้จริงที่จะมาร่วมแบ่งปันประสบการณ์กันค่ะ
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา เจ แอนด์ ซี สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ เจ แอนด์ ซี ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ
และสำหรับช่วงนี้นะคะกับผลิตภัณฑ์ของเฮอร์บากรีนค่ะเรามีผู้ใช้จริงๆนะคะแล้วก็นักวิจัยและพัฒนาพืชมาร่วมแบ่งปันประสบการณ์กับเราด้วยค่ะคุณจำลองศรีคูณนักวิจัยและพัฒนาพืชนะคะและคุณนวรัตน์โพติยะผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่จำลองและพี่นวรัตน์นะคะพี่นวรัตน์นี่เป็นผู้ใช้เองโดยตรงเลยค่ะเป็นคนจังหวัดอะไรแล้วก็ปลูกพืชอะไรอยู่คะ
ใช่ค่ะ เป็นคนจังหวัดสกลนครค่ะ
ค่ะที่สกลนครนี่เขาปลูกอะไรบ้างคะพี่
ปลูกส่วนตัวดิฉันเองจะปลูกยางพาราค่ะ
ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นยางพารา
ค่ะ
นะคะหลักๆเลย
ใช่ค่ะ
พื้นที่เยอะไหมคะที่ปลูกอยู่
พื้นที่ส่วนตัวดิฉันเองนี่ก็สิบแปดไร่ค่ะ
สิบแปดไร่
ค่ะ
ค่ะปกติปลูกยางพาราเนี่ยเป็นชาวสวนยางโดยตรงมานานหรือยังคะปลูกมานานไหม
อ๋อ ก็คือแฟนเป็นคนใต้ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยแฟนก็เลยมาอยู่ที่สกลก็เลยมาปลูกยางพารา
อื
แต่ก็ไม่ได้เชี่ยวชาญหรือว่าเก่งอะไร
ม
นึกว่ามันจะง่ายเหมือนที่ภาคใต้
ค่ะ อ๋อเห็นที่ภาคใต้เขาปลูกบ่อยอยู่แล้วเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
พอแบบว่าแต่งงานมีครอบครัวย้ายมาอยู่ที่สกลเอายางพารามาปลูกด้วยล่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะมันได้ราคาค่อนข้างดีเนาะเป็นพืชเศรษฐกิจด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
ปรากฏว่ามาปลูกที่สกลมันไม่ง่ายเหรอคะ
มันไม่ง่ายค่ะเพราะว่า
มันเป็นยังไงมันมีปัญหายังไงบ้าง
ในเรื่องเอ่อของอากาศ แล้วก็เกี่ยวกับดินด้วย
อื
ค่ะ
ม
ก็คือปลูกยางพาราก็คือเจอปัญหาเยอะ
ค่ะส่วนใหญ่ที่เจอคือปัญหาอะไรคะ
ค่ะ ก็อย่างเช่นต้นมันไม่ไม่สมบูรณ์
อืม
ค่ะ ก็คือมีต้นเล็กบ้าง ต้นใหญ่บ้าง แล้วก็เกี่ยวกับ อากาศด้วยค่ะ
ค่ะ
คือภาคอีสานเรามันจะแห้งแล้งค่ะก็เลยเกิดเกิดปัญหา
อืม ค่ะ
ค่ะแล้วทีนี้ก็ ส่วนมาเจอรู้จักมารู้จักผลิตภัณฑ์เฮอร์บากรีนได้อย่างไรเนาะก็คือเราก็ลองผลิตภัณฑ์ตัวอื่นมา เยอะแล้ว
อืม
ก็ ยางพาราของดิฉันเนี่ยก็คือว่า จะโค่นทิ้งแล้วค่ะ
อืม คือไม่ไหวแล้วมัน
คือไม่ไหวแล้วคือ
หมดอายุการใช้งานแล้วมันต้องกี่ปีคะ หรือว่าจริงๆมันหมดก่อนวัย
ก็ มันคือยางพาราของดิฉันเนี่ยยังไม่ได้กรีดแต่เพียงแต่ว่าเราเราดูแล้วเนี่ย มันไม่น่าจะมีน้ำยาง
คือมันยังไม่ได้กรีดเลยนะ ปกติเขากรีดกันตั้งแรกตั้งหลายปี อันนี้มันดูแห้งๆดูแบบ
ใช่ค่ะมันไม่ไม่น่าจะมีน้ำยาง
มันแห้งตายไปแล้วหรือเปล่า มันไม่เคยกรีดเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
มันมันมันยังไม่มันยังไม่ตายค่ะเพียงแต่ว่าคือสภาพมันไม่น่าจะรอด
อืมนี่คือสภาพก่อนที่จะใช้เฮอร์บากีนหรือเปล่าคะ
ค่ะ
ฝั่งฝั่งนี้
ใช่ค่ะ
ฝั่งไหนคะพี่จำลอง
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่ได้ test ฝั่งนี้ test ให้ไปกิน
คือเขาแบ่งครึ่งกันลองเลยใช่ไหม
ถ้างั้นจะไม่รู้
ตัวนี้ค่ะก่อนก็คือได้คือเป็นดิฉันเนี่ยเป็น
ก่อน
สมาชิกจอยแอนคอยใช่ไหมคะก็จะมีการอบรมแล้วพอดี
อืม
พี่จำลองค่ะก็ไปที่สาขาสกลนคร
ค่ะ
ก็เลยให้พี่จำลองเนี่ยไปไปมีการวัดดิน ก็คือไปบุกถึงสวนเลยว่าคือจะโค่นดีไหมคือคือตัดสินใจแล้วว่าจะโค่น
ไม่เอาแล้วดีกว่าถ้าทางจะกรีดไม่ได้
ไม่ไม่เอาแล้วคือ
โค่นทิ้งแล้วปลูกอย่างอื่นไปเลยดีกว่าค่ะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ ทีนี้ก็เลย ท่านจำลองก็เลยไปที่สวนก็มีการไปวัดดิน
อืม
ค่ะพี่จำท่านท่านพี่จำลองนี่ก็เลยบอกว่า
ค่าดินเป็นยังไงคะ
เป็น
ถ้าดิน
มันมันมันเค็ม
อ่าเค็มครับดินเป็นดิน
ค่ะ
อ๋อ
เป็นเป็นด่างจัดครับ
ค่ะ
อ่ะเนี่ย
ใช่ค่ะ
พี เอช ของดินครับ
เช็คให้ดูเลย
ตอนที่ผมไปวัดอ่าตอนที่ผมวัดให้เขานี่คือค่า พี เอช คือดินดินเค็มเป็นด่างนะครับ
ดินเป็นด่างหรือว่าดินเค็ม ถ้าผลออกมาแบบนี้เนี่ยมันหมายความว่ายังไงคะ
อ่าถ้าดินขาดหกมาแล้วก็คือขาดจุลธาตุนะครับอาหารเสริมอาหารรองจะไม่มีเลยนะครับซึ่งยางพาราเขาชอบแค่ สี่จุดแปด พี เอช เป็นกรดคือเปรี้ยว
สี่จุดแปด
แค่นี้เอง
ถ้าถ้าเทียบกับยางพาราแต่ถ้าเลยหกไปแล้วเนี่ยไม่มีธาตุเธอเลยไม่มีละ
ครับ ก็คือเหมาะสำหรับพวกข้าวพวกอ้อยแล้วครับ
อ๋อเหมาะกับคนละประเภทพืช
ครับผม ครับ
ค่ะ อย่างนี้เราต้องแก้ให้มันกลับไป สี่จุดแปด
ครับ
ยังไงอะคะ
คือ ผมได้หลังหลังจากนี้คือก่อนฉีดใช่ไหมครับแล้วก็หลังจากผมให้พี่เขาฉีดไป ก็กลับไปแล้วก็ไปติดตามวัด พี เอช ของดิน
อื
นะครับซึ่งจาก
ม
หกจุดแปด ก็ลงมาเลยแค่ หก พี เอช
ค่ะ
ซึ่งจุลธาตุก็ยังไม่เกินครับ แมงกานีสแคลเซียมพวกแมกนีเซียมกำมะถันอะไรมันก็ยังอยู่ไม่หายไป
ค่ะ อ๋อ
ก็คือนี่คือในรูปแบบของพืชคือกินได้สบายเลยยางพาราชอบแค่นี้เอง
ชอบแค่นี้เอง
ครับ
นี่แค่ฉีดไปแค่สองอาทิตย์นะ เราไปวัดกันชัดๆเลยก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลง อันนี้คือก่อนหน้าที่จะฉีดฝั่งนี้ไม่ได้ฉีดฝั่งนี้ฉีดแล้ว
นี่ครับ อันนี้คือ อันนี้คือเป็นฝั่งซ้ายครับ
ค่ะ
ฝั่งซ้าย
ฝั่งซ้ายนี่คือยังไม่ได้ฉีดใช่ไหมคะ
ครับ คือผมไม่ฉีดผม test ให้ให้ให้คุณนวรัตน์เช test
ให้ชัดเจน
ค่ะ แล้วมันเป็นยังไง ถ้าอย่างเงี้ยมันเหมือนกับมันใบมันแห้งหรือมันยังไงคะ
ครับผมนี่คือเกิดจากสาเหตุของเกษตรกรใช้เคมีมากๆนะครับ
อืม
พอใช้มากๆแล้วหน้าดินจะแน่นนะครับแล้วก็ไนโตรเจนก็ไม่มีจุลินทรีย์ก็ไม่มี
อื
นะครับดินก็เป็นเค็มๆก็ด่างแค่นั้นเองนะครับ
ม ค่ะแล้วใบต้นนี่มันก็กรีดไม่ได้มันก็แห้งๆอยู่อย่างเงี้ยเหรอคะ
อันนี้ ครับผมนี่คือเขาจะตัดทิ้งพี่เขาจะตัดทิ้งแฟนบอกให้ตัดทิ้ง
อื
ครับผมก็เลยแนะนำ
มค่ะ
อันนี้คือหลังใช้นะครับหนึ่งเดือน
ค่ะ หนึ่งเดือนหลังจากที่ใช้เฮอร์บากีนพ่นลงไปเรียบร้อยปุ๊บเป็นยังไงคะอันนี้ที่เหลืองๆเมื่อกี้นี้หายไปหมดแล้วเขียวเลย
อันนี้คือฝั่งขวาที่ test
ค่ะฝั่งอีกฝั่งหนึ่งอ๋อคนละฝั่งกันแยกกันเลยค่ะ
อีกฝั่งหนึ่งที่ test ครับผม ฝั่งนี้
เป็นยังไงคะอธิบายนิดนึง
ก็คือฝั่งที่ test นี่คือว่าจะสังเกตเห็นไหมครับคือใบเนี่ยจะมันแล้วก็แตกยอดต่อฉัตรใหม่ซึ่งยางพาราถ้ามันต่อฉัตรใหม่นั่นคือนิมิตหมายของการเจริญเติบโตของพืช
อืม อื
นั่นเองแต่ถ้าคุณไม่มีฉัตรใหม่ก็คือ
ม
ไม่มีโอกาสที่จะโต
อ่ะแสดงว่าอันนี้มีลุ้นละว่ามันโต
ครับ
ใช่
ขึ้นมันแข็งแรงขึ้นมันอาจจะกลับมาฟื้นได้
ใช่ครับ ใช่
อ๋อค่ะ แล้วตอนนี้คือยังไงคะต้องเอ่ออาศัยระยะเวลาหรือว่าใช้มายาวนานแค่ไหนแล้วคะตอนนี้
ก็ต้อง ตอนนี้ก็ ตอนนี้คืออันดับแรกนี่ก็คือยางพาราของเรามีปัญหาใช่ไหมคะ
อืม
ก็ใช้สี่ช้อนสี่ช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรก็ฉีดพ่นเลย
อืม
ค่ะถ้าฉีดใบถึงก็คือฉีดใส่ใบ
ค่ะ
นะคะก็ลำต้นแล้วก็รอบๆโคนต้นด้วยค่ะฉีดไปอันนี้คือคือรอบแรกนะคะพอรอบที่สองเนี่ยเราก็จะปรับ เป็นสองช้อน
อืม
ค่ะสองอาทิตย์ผ่านไปเราก็จะปรับเป็นสองช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตร
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็จะฉีดแค่เดือนละหนึ่งครั้ง
อืม
ค่ะเพราะว่าอย่างที่พี่จำลองได้วัดดินแล้วคือปุ๋ยทางดินเนี่ย พอแล้วเกินแล้วก็
อืม
ใช่
คือฉีดใส่ทางใบลำต้น ค่ะ
เป็นอาหารเสริมอาหารรอง
ใช่ค่ะ
ธาตุอาหารหลักก็คือทั่วไปในจอยคอยที่เป็นอินทรีย์ใช้คู่กับของผมได้นะครับเป็นธาตุอาหารหลักอาหารเสริมอาหารรองคือเฮอร์บากิน
อืม อืม
ธาตุอาหารหลักคือในจอยคอยมี หลายๆตัวที่อินทรีย์ใช้ได้ร่วมกับของผมได้
ค่ะ ค่ะใช้ได้ร่วมกันด้วยถ้าใครใช้อยู่แล้วนะคะ
ครับผม ใช่ครับแต่ไม่แนะนำให้ใช้เคมีแค่นั้นเองไม่เป็นแอนตี้มากๆเคมี
อืม อย่าไปใช้เคมีเพราะว่าใช้อะไรที่เป็นธรรมชาติเนี่ยมันจะดีกว่าด้วย
ใช่ ไม่สบายด้วยครับ
ค่ะก็ทั้งกับคนใช้เองแล้วก็ผู้บริโภคด้วยนะคะเอาละ
ค่ะอันนี้ก็เป็นรูปของ
ยิ้ม ก่อนจะตัดทิ้ง
ค่ะว่า
แต่ไม่
<laughs>
จะตัดทิ้งแล้ว
ตัดนะครับ
หาสรุปไม่ต้องตัด
ไม่ต้องตัด
ไม่ไม่ต้องตัดแล้วค่ะ
ดีใจ
อืม
ก็คือดีใจเพราะว่าแฟนก็อุตส่าห์ปลูก ค่ะก็เลยตอนนี้ก็เลยบำรุงเดือนละหนึ่งครั้ง
ลงทุนเยอะ
อืมด้วยเฮอร์บากรีนเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะใช่
ใช่
อันนี้ต้องใช้ระยะเวลาอีกสักนานเท่าไหร่ถึงจะเริ่มกรีดได้ค่ะพี่
ก็คือช่วงนี้เราก็ไม่ได้มีการ รีบร้อนต้องใช้เงินนะคะ
อืม
ก็คือบำรุง
ดูแลไปก่อน
อย่างเดียวใช่ใช่ค่ะใช่
อืม
ก็คิดว่าน่าน่าจะประมาณสักสามปีบำรุงไปก่อน
ยังไม่ต้องใช้ยังไม่ต้องกรีดจนถึงแบบว่า
ใช่ ใช่ค่ะ
ไปจริง
ความสมบูรณ์
เดี๋ยวจะหาว่าเราไม่ไป
ค่ะลง
ไปเทสกับลงพื้นที่จริง
ค่ะ
อ่าการันตี
ค่ะค่ะ
ขับรถเอารถเฮอร์บากรีนลงไปบุกถึงที่สกลเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ ครับผมอำเภอกุศ
อ๋อ
กุสมาน
กุสุมานค่ะ
กุสุมาน
กุสุมานค่ะ
บ้านบ้านอะไร
นี่
บ้านนาดีค่ะ
<laughs> ไร่ยางพารา
ใช่
วันนี้จากที่จะต้องตัดทิ้ง ฟื้นคืนชีพแล้วแล้วก็เป็นช่วงของการดูแลบำรุงไป
ครับผม
ใช่ค่ะ
เรื่อยๆอีกสักสองสามปีเนอะเอาให้เต็มที่ก่อนคราวนี้กรีดกันโอ้โหยาวเป็นหลายๆปี
ใช่ค่ะใช่
ก็กำไรล้วน
เลยอะ ล้วนๆเลยคราวหลังจากนี้ไปนี่คือเก็บเกี่ยวเลย
ๆถูกต้องครับ
นะคะก็ใช้ระยะเวลาไม่นานในการใช้เฮอร์บากีนในการเปลี่ยนแปลง
ไม่นานครับ
ใช่ค่ะ
จากต้นที่ไม่ไหวแล้วเนี่ยให้มาฟื้นนี่สักประมาณกี่เดือนฮะ
ครับ ดึงเดือน
เดือนหนึ่งเท่านั้นเอง
หนึ่งเดือน แต่ว่าสองอาทิตย์นี้ก็เริ่มไปเห็นผลไปในทางที่ดีแต่ว่าถ้าจะให้ชัดเจนเลยก็คือหนึ่งเดือน
อืม ค่ะ
ค่ะ
เอาละนะคะจริงๆแล้วเนี่ยใช้ได้กับอีกหลากหลายพืชนะแต่วันนี้คือเอามายกตัวอย่างให้เห็นกันก็คือยางพารา
ครับ ใช่
จริงๆแล้วใช้ได้กับอะไรบ้างพี่จำลองพืชอะไรบ้างที่แบบเคยเอาลงเคยลงพื้นที่ไปเจอ
อ่าพืชไร่ ทุกชนิดครับผม
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอ่า มะนงมะนาวอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็กล้วยแล้วก็
อืม
คือพืชไร่ทุกชนิดครับแตงกวาแตงโมอะไรได้หมด
ได้หมดเลยพืช
ครับ
ไร่
all all in one
ทุกอย่างใครที่มีปัญหาหรือแม้แต่ว่าไม่มีปัญหาอยากจะบำรุงเพิ่ม
ใช่
ก็เป็นเหมือนอาหารเสริมของพืชที่ใส่เข้าไปแล้วก็ปลอดภัยไม่เป็นอันตรายด้วย
ครับเป็นธาตุอาหารเสริม ไม่เป็นอันตรายครับ
นะคะ
ขอขอเสริมนิดนึงได้ไหมคะ ก็คือว่าผลิตภัณฑ์เฮอร์บากินของเราเนี่ยนะคะหนึ่ง ห้ามใช้กับสารเคมีใดๆทั้งสิ้น
อืม
ค่ะถ้าเป็นไปได้ก็คือให้แยกถังไปเลย
ค่ะ
ค่ะและที่สำคัญของเราเนี่ยจะปลอดภัย
อืม
ไม่ต้องมีการปิดปากหรือปิดจมูกและที่สำคัญเฮอร์บากินของเราเนี่ย ถ้าไม่เป็นโรคเนี่ยสามารถป้องกันก็ได้บำรุงก็ได้ถ้าเป็นโรคแก้ก็ได้ ในผลิตภัณฑ์หนึ่งตัว
อืม
ค่ะก็เลยอยากให้เกษตรกร หันมาใช้ไม่ต้องหาอะไรมาเสริมเยอะแยะมากมายค่ะและที่สำคัญปลอดภัยด้วย
ค่ะตัวเดียวจบเลยนะคะอ่ะพี่จำลองสักนิดนึงละกันนะคะในฐานะนักวิจัยและพัฒนาพันธุ์พืชอยากให้ฝากอะไรเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
สำหรับผมก็อยากฝากผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยีนะครับ
อืม
ซึ่งผ่านกระบวนการ บดกลึงระดับเล็กระดับ ศูนย์จุดศูนย์สอง ไมครอนนะครับ
อืม
แล้วก็ เป็นธาตุอาหารที่ปลอดภัยสำหรับคนและพืชและระบบนิเวศ ไม่ทำลายธรรมชาตินะครับคือเอาธรรมชาติคืนสู่ธรรมชาติ
อืม
นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเข้ากับปุ๋ยอินทรีย์ได้ทุกตัวในใจคอยของเราครับ
ค่ะใช้ร่วมกันได้หมดนะคะหรือว่าถ้าท่านไหนมีปัญหาเกี่ยวกับการเพาะปลูกอยู่แล้วอยากจะโทรเข้ามาขอคำปรึกษาพี่จำลองนะหรือคุณนวรัตน์ให้ช่วยยืนยันหรือให้ช่วยไปลงพื้นที่เหมือนกันนะก็ลองติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ
ครับ ยินดี ครับ ครับผม ได้ครับ
ยินดีค่ะ
วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยค่ะคุณจำลองศรีคุณนักวิจัยและพัฒนาพืชนะคะและคุณนวรัตน์โพติยะผู้ใช้ผลิตภัณฑ์เฮอร์บากรีนค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ค่ะเอามาฝากเกษตรกรกันนะคะให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงเหมือนกับการพลิกชีวิตเลยทีเดียวนะคะกับพืชผลทางการเกษตรของคุณที่เกือบจะไม่รอดเกือบจะไปไม่ไหวแล้วกับยางพาราวันนี้ก็ฟื้นคืนขึ้นมาแล้วนะคะให้เราได้เห็นผลิตผลกันอย่างแน่นอนนะคะและที่สำคัญมาจากธรรมชาติค่ะก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจในเครือบริษัท จอยแอนด์คอย กับเฮอร์บากรีนเอามาฝากคุณผู้ชมนะคะรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะโทรเข้าไปสอบถามได้ที่เบอร์ call center นะคะหรือว่าติดต่อดูรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์ของเรานะคะวันนี้หมดเวลาแล้วเราทั้งหมดลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ